มาค่ะ มารอคุณอเล็กอยู่ที่นี่นะคะ มารอคุณอเล็กนะคะ ให้คุณอเล็กเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่งลูกค้านะคะ แถวนี้เขาทำใหม่
ถ่ายน้ำมันเครื่องเองด้วยอะเป็นไง
รถมอเตอร์ไซค์คึกคักเลย รอข้างนอกไม่ได้กลัวรถเยอะมาก อากาเดียรีสอร์ทนะคะ เอามาส่งที่นี่ลูกค้าเช่า นะกำลังเดินมาแล้ว <laughs> กำลังเดินมาแล้ว
ซ้ายมาซ้าย
นี่รีสอร์ทที่นี่มีอุปกรณ์เล่นให้เด็กๆครบครันนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร Family